สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Picnic in Korea ค่ะ วันนี้นะคะปิคนิคจะพาทุกคนไปกิน Buffet นานาชาติร้านดังของเกาหลีค่ะ ชื่อว่าร้าน qooqoo แต่เดี๋ยวเราจะเรียกกันง่ายๆว่า qooqoo นะคะ โดยสาขาที่ปิคนิคพามาวันนี้นั่นก็คือสาขาโบราเมค่ะ เพื่อนๆสามารถเดินทางมายังสถานีโบราเม และเดี๋ยวปิคนิคจะแจกพิกัดการเดินมาที่ตึกที่มี Buffet นี้ให้ค่ะ โดย Buffet ที่นี่นะคะก็จะเริ่มต้นที่คนละ 23,900 วอนค่ะ ลองดูเลยนะคะว่าเมนูหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าหน้าต่างๆนะคะที่เชฟทำสดใหม่ตลอดเวลา รวมไปถึงเมนูโซนยุโรปที่มีมากมายให้ได้เลือกสรรค่ะ และแน่นอนนะคะว่าต้องมีเมนูปลาแซลมอนตัวโตเนื้อนุ่มนะคะ รวมไปถึงกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีที่ให้ตักกันแบบไม่อั้นเลยค่ะ แล้วก็ยังมีมากิและโรให้เลือกอีกมากมายหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะว่าอยากทานอะไรอยากทานกี่ชิ้นกี่ครั้งก็ได้สุดๆไปเลยค่ะ มาถึงโซนของทอดแล้วค่ะ บอกเลยว่าถูกใจมากนะคะ เพราะว่ามีทั้งเฟรนช์ฟรายชีสทอด ปลาทอด ไก่ทอดนะคะ ที่มีให้เลือกอย่างจุใจเลยค่ะทุกคน โซนของหวานนะคะ บอกเลยค่ะว่ากินกันให้เบาหวานกันให้ตัดขากันไปเลยนะคะ เพราะว่ามีทั้งเอแคลร์ชูครีม เค้กหลากหลายรูปแบบนะคะ คือทุกอย่างอ่ะสามารถตักได้ไม่อั้นตักเดินกี่รอบก็ได้ คือมันปังจริงๆค่ะ สวรรค์ของนักกินของหวาน ในโซนผลไม้นะคะ ก็มีผลไม้ให้เลือกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นองุ่น กีวี แก้วมังกรนะคะ แล้วก็ยังมีขนมอีกเล็กน้อยมีเงาะด้วยนะคะ คือขนมเยอะมาก นี่แล้วก็จะมีเยลลี่ด้วยนะคะ มีเยลลี่หลากหลายสีให้ได้เลือกกันเลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นโซนกาแฟนะคะ ก็จะมีเครื่องกาแฟให้กดเนาะ ก็จะมีเมนูลาเต้ อเมริกาโน่กันไปนะคะ และนี่ค่ะโซนโยเกิร์ตค่ะ บอกเลยว่าท็อปปิ้งก็คือจัดเต็มมากนะคะ ปีนี้ก็ตักไปหลายอย่างเลยทีเดียว คือกินได้แบบไม่อั้นเลยนะคะ คือคุ้มมากๆเนาะ มาที่โซนขนมค่ะ ก็จะมีคุกกี้นะคะ มีเป็นแครกเกอร์ มีเป็นพาย Danish นะคะ วัฟเฟิล ครอฟเฟิล มาหมดเลยค่ะ มีครบเบเกอรี่เลย และนี่ค่ะจุดไฮไลท์หนึ่งจุดนั่นก็คือฟองดูนั่นเองค่ะเพื่อนๆ อร่อยมาก ปีนี้ก็ กินไปหลายจานอยู่เหมือนกันค่ะ ต่อมาก็จะเป็นโซนเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีน้ำอัดลมหลากหลาย รูปแบบหลากหลายยี่ห้อเลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำหวานน้ำชงต่างๆนะคะ มี Slurpee คือ กินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักหมดค่ะที่นี่ <laughs> สุดยอดจริงๆ โซนสลัดนะคะ ก็จะมีเป็นสลัดบาร์ แล้วก็เป็นสลัดที่ mix ไว้ให้เสร็จแล้ว ก็จะมีให้เลือกอีกมากมายเช่นเดียวกันค่ะ และแน่นอนนะคะว่าก็ต้องมีไอศครีมด้วยนะคะ ที่นี่ก็จะมีให้เลือกประมาณ 4-5 รสนะคะ ก็ตักได้ไม่อั้นเช่นเดียวกัน เมื่อกินกันอิ่มแล้วนะคะ ปีนี้ก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนมาเดินย่อยที่ Mario Outlet ค่ะ Mario Outlet นะคะ ก็เป็นห้างสรรพสินค้าที่ขายเฉพาะเสื้อผ้านะคะ ที่คนเกาหลีเนี่ยนิยมแล้วก็รู้จักกันดีค่ะ โดยเสื้อผ้าที่ Mario Outlet นะคะ จะเป็นการรวมแบรนด์นะคะ ของหลายๆแบรนด์ แต่จะเน้นไปที่เสื้อผ้าอย่างเดียวเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของผู้หญิง ผู้ชาย หรือว่าของเด็กนะคะ ที่นี่คือศูนย์รวมที่ใหญ่มากๆ แต่ว่าราคาจะไม่ได้ถูกเหมือนกับที่ธงแดมุนนะคะทุกคน ที่นี่จะมีราคานิดนึง แล้วก็จะเป็นแบรนด์เป็นยี่ห้อค่ะ
นี่แล้วก็จะมีงานสติกเกอร์น่ารักน่ารักอย่างนี้ด้วยนะคะ นี่แล้วก็พวกการ์ดอะไรอย่างนี้เนาะ มีความตะมุตะมิ นี่สติกเกอร์น่ารักมาก แผ่นละประมาณ 2,000 วอนอะไรเงี้ยนะคะ 60 บาทเนาะ มีหลากหลายมากๆนะคะ คือเรียกง่ายว่าเกาหลีก็คือเมืองแห่งความตะมุตะมิที่แท้จริงอะทุกคน และตอนนี้ค่ะ ปีนี้กำลังโดนน้องคนนี้ตบอย่างแรงเลยนะคะ เจลลี่คูลนะคะ เนี่ยน้องน่ารักมากเลยอะ คือเจอน้อง ทุกที่นะ แล้วก็แบบน่ารักมากอะ อย่างสติกเกอร์นี้นะคะ ก็น่าจะตกอันละประมาณแบบ2,000 วอน 60 บาทเนาะ น่ารัก แต่ทีนี้เขาก็จะมีนี่ด้วย เป็น Jelly Cool Self Pack นะคะ ก็คือถ้า 5 ชิ้นก็แค่ 9,000 วอนอะไรเงี้ย คือแบบ น่ารักไม่ไหว แนะนำน้องนะคะ นี่ปีนี้มาเจอแบรนด์ Mas ด้วยนะคะ น่าจะอ่านว่า Mas เนาะ น่ารักมากเลยอะพศเกาหลีสุดๆนะคะ มีเป็นแบบ pocket เล็กๆอย่างนี้เนาะ อันละประมาณเกือบๆ300นะคะ 9,500 วอน นี่ แล้วก็มีกระเป๋า นี่ กระเป๋าแบบนี้ก็น่ารักเนาะ น่ารักมากเลยอะ นี่ อีกใบเมื่อกี้นี้นะคะ เมื่อกี้นี้ นี้ประมาณ 33,000 วอนนะคะ ก็เกือบๆพัน เนาะ น่ารักค่ะแบรนด์นี้ เพิ่งเห็นที่นี่ครั้งแรกนะคะ น่ารักมาก